นะครับ โดยลูกเขาตะวันไปขี่ใส่ติ่นแน่ไปโยใส่ผ้าแน่
ขอขมา ผู้เฒ่านะคะเนาะแล้วก็จะได้ตัดผมนาคพี่น้องค่ะ
ทมน้ำลายใส่ไม่ใหญ่แน่ ลูกหลานโมโหเล็กเป็นเล็กเล็กหน่อยนะครับเขาเรียกมามาที่ลูกหลานเขาสิมาขอเอาโหสิกรรมเด้มาที่นี่นะครับด้วยกรรมและก็เดียวแล้วแต่นะครับด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ลูกหลานต่อนาคหินนี่ละ นะครับต่อนาคหินนี่ละนะครับได้เฮ็ดไปกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาได้ครับพี่ป้านาได้นะครับที่เคยเลี้ยงดูปูเสียมานะครับเลี้ยงดูปูเสียมานะครับ
สมาผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะสมาผู้เฒ่า คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องให้นาค
พ่อใหญ่กินนี้เอามาให้เต็มโต๊ะก่อน
สมา
ให้โต๊ะก่อนต้องเต็มโต๊ะอยู่ ใครก็ได้ครับญาติพี่น้องเขาเนี่ยมามามาเขามาให้ลูกหลานเขาได้ไหวได้ อ้าวอ้าวพ่อใหญ่กินหมี ครับพอแล้วก็กราบแม่กราบสามเทือเด้ กราบสามเทือเด้อพระนี่ก็พระอยู่วัดคนนี้พระในบ้านน่ะ
พระในบ้าน
อ่า อ้าวพ่อใหญ่กินหมี พาลูกพาหลานมา เอาใส่ตัก
ไปอุปสมบท เออลาพ่อลาแม่ลาบิดามารดาลาญาติพี่น้องทั้งเบิด ไปให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่นั่น ไปให้ มีให้อยู่ดีมีแห้งให้ สร้างสรรค์ดีๆ นะ อ่า แม่
อ่าเดี๋ยวเจ้านาคเดี๋ยวเจ้านาคยก ยกกับครับ ก้มหัวลงจะหน่อยเจ้านาคเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจะกำลังให้ให้พระนาคว่าก่อน สาธุสาธุ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ยกขึ้นลูกยกขึ้น ขันสัมมายกขึ้นเพียงเต้า ขอบูชาเจ้าบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ผู้บาอาจารย์ ญาติของข้าทั้งหลาย บัดนี้ ผู้ข้า เจ้านาคเกียรติศักดิ์วงวา ที่ขอ จากเพศฆราวาส เข้าเพศบรรพชิต ขอท่านทั้งหลาย จงได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้า ข้าพระเจ้า ได้ล่วงเกิน ท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าด้วยเถิด สาธุอ่ะที่นี่ ตกมากันรับกัน ไปที่นี่ ไปไป จริงมันมีน้ำหอมในขันน้อยๆนะครับ ครับไม่ไงพุทธคนมาให้พรม้วนมวนเลยให้พรลูกพรหลานนะครับ อ่ะไม่ไงที่นี่รับขันลงไปกับลูกกับหลานเนี่ย อโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อไม่ไงที่นี่ อาจารย์น้อยบอกไม่ไง
เอาร่วมเกินได้ก็อโหสิกรรม ไป บวช
สาธุ เออโหสิกรรมให้ลูกหลานได้ยังไงแต่ก่อนยายแว่นเนี่ยอุ้มหลายกว่าเขาอยู่แถวเนี่ย อุ้มยายหินเอออุ้มเจ้านาคหินน่ะเป็นลูกหลานเฮานะครับเลี้ยงลูก นะครับ มีสิบฝนปุ๊บปุ๊บนะครับมันไม่ธรรมดาเนี่ยอยู่ในเอาไม่จังไรวะนายก อ๋อ ก็ไม่ได้ สรุปร่วมเลย เออ สรุปร่วมที่เราก็ได้หรอกนะครับเอาเย่พอนอ่าเนี่ยคือการเหี่ยวเสียสิ่งเสียผ่าหลายพื้นเลยเนี่ย เออทั้งขี่ทั้งเหี่ยวล่ะ เออทุกอย่างเลยนะครับอย่างนี้แหละยังไงมาขอขมาตรงนี้แหละนะครับอโหสิกรรมไปกัน นะครับที่ได้รู้ล่วงนะครับบาปกรรมที่ลูกหลานได้ทำไว้ นะครับนี่แหละมาช่วงนี้แหละนะครับมันเป็นประเพณีอันงดงามและก็เป็นประเพณีที่ยึดถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับก่อนจะปลงผมเข้าพิธี นะครับเป็นนาคด้วยเต็มตัวนะครับง่ายๆที่ผมยาวอยู่มันตั้งแต่เป็นนาคครับเลย นาคเครื่องเดียว ผลผมเราที่เป็นนาคเต็มตัวเราไปที่หัวยางไม่ได้หัวนาคเลยเราที่